วันนี้ไลลามาชำแหละซีรีส์ดัง ซึ่งมันก็นานมากแล้วนะคะซีรีส์นี้แต่ว่าเป็นซีรีส์ที่อยู่ในดวงใจของไลลาแล้วไลลาก็ประทับใจเรื่องนี้มากเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
พระเอกหน้าคุ้นๆไหมคะ เรื่องนี้พระเอกจะเป็นโค้ชลดน้ำหนักให้นางเอกนะคะ แล้วลูกน้องของพระเอกก็ถามนางเอกว่าคุณเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วหรือยัง นางเอกก็ตอบว่าเข้าเรียบร้อยแล้ว ฉันยังไม่ได้ทานอะไรเลย นี่ก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด
และแล้วเราก็ได้คำตอบนะคะว่าการชั่งน้ำหนักตอนไหนดีที่สุดนะคะ ตอนตื่นนอนดีที่สุดนะคะ แต่ต้องเป็นหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทานอะไรด้วยนะคะ และชุดเสื้อผ้าที่ใส่ก็จะเป็นชุดนอนนะคะ ชุดที่เบาที่สุดนะคะ และเครื่องน้ำหนักก็ต้องเป็นเครื่องเดิมนะคะ ไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องชั่งทุกวันนะคะ วันเว้นวันก็ได้ 2-3 วันชั่งครั้งก็ได้นะคะ